สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่ YouGov กันอีกรอบหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวจะสอนการแลกของรางวัลจาก YouGov เข้าทูเข้าบัญชีธนาคาร เพราะว่า YouGov ไม่มี True Money Wallet แล้ว ใครที่อยากได้เงินฟรีจากการทำแบบสอบถามแล้วยังไม่มี YouGov ลิงก์การสมัครหนูไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ YouGov ทำได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแนะนำเพื่อน ระยะเวลาในการสะสมคะแนน ประมาณครึ่งค่อนปี อืม ถามว่านานไหม นาน นานนะ แต่ก็ทำได้ เพราะว่ามันเป็นเงินฟรี มันเป็นอะไรที่สะสมไปวันละเล็กวันละน้อยก็ลองดูนะคะ สำหรับใครที่ไม่ซีเรียสว่าเดือนหนึ่งจะต้องได้สี่ห้าร้อยสามสี่ร้อยก็แนะนำตัวนี้ แต่ถ้าใครซีเรียสก็มันจะมีแอปอื่นที่มันได้ไวกว่านี้ก็ลองไปค้นหาดูที่หน้าโปรไฟล์ช่องได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะสอนการแลกของรางวัลจาก YouGov นะคะว่าเขาแลกกันยังไง ในการแลกของรางวัลของ YouGov จะอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นการแลกของรางวัลผ่านแอปนะคะ อ่ะ เรากดตรงนี้ ส่วนตรงนี้ของรางวัลทั้งหมด เราเลือกเอาว่าเราอยากจะรับของรางวัลผ่านทางช่องทางไหน ส่วนตัวแลกเข้าบัญชีธนาคาร จะใช้คะแนนอยู่ที่ ห้าพัน คะแนน แลกเงินเข้าบัญชีธนาคารอยู่ที่ ห้าร้อย บาท อุ๊ย อ่ะ โอเค ตอนนี้คะแนนพอแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็คือกดตรงนี้ที่เขียนด้านล่าง ที่เขียนว่าทำต่อไป ในข้อมูลตรงนี้เขาจะให้เราใส่ข้อมูลส่วนตัวของเราไม่ว่าจะเป็นใส่ชื่อวันเดือนปีเกิดที่อยู่รหัสไปรษณีย์ เสร็จแล้วกดที่คำว่าทำต่อไปตรงนี้ อันนี้เรากรอกชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ กรอกทุกอย่างให้มันครบ เสร็จแล้วมาติ๊กตรงนี้ หลังจากนั้นกดที่คำว่าแลกรับ คุณแน่ใจว่าจะแลกคะแนน YouGov ห้าพัน คะแนนใช่หรือไม่ กดที่คำว่าแลกรับ ขอแสดงความยินดี เงินจะโอนธนาคารในวันถัดไป โอเค อันนี้แลกของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คะแนนของเราลดแล้ว ข่าวดีค่ะ ตอนนี้ยอดเงินที่เราแลกไปเมื่อกี้ ห้าร้อย บาทเข้าแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่ค่ะ ยอดเงิน ห้าร้อย บาทได้รับ ฟรี งั้นเท่ากับว่าเราแลกของรางวัล แล้วก็รอไม่นาน รอประมาณหนึ่งนาที สองนาที ก็มียอดเงินเข้า ได้รับเงินจริงค่ะ ได้รับแบบไม่เสียค่าธรรมเนียม เราเสียเวลาสะสมยอดนานหน่อย แต่ว่าแลกไปแล้วเงินเข้าทันที อันนี้ก็ให้อภัยได้ สามารถทำต่อไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็อย่างที่บอกค่ะว่า YouGov อะมัน มันใช้เวลาสะสมยอดเงินนาน คะแนนได้ค่อนข้างน้อย แต่ว่า แบบสอบถามเขาก็เข้าดีใน ในระดับหนึ่งนะคะ ก็ลองดูนะสำหรับคนที่ อยากได้เงินฟรีๆ อยากได้เงินไวๆแบบนี้ก็ฝาก ดาวน์โหลดหรือฝากสมัครได้ ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ส่วน เมนูแนะนำเพื่อน YouGov อืม ถ้าอยากจะแนะนำเพื่อนก็ เมนูแนะนำ จะอยู่ในเว็บค่ะ ในแอปไม่มีเมนูแนะนำเพื่อนนะคะ ก็ไปคัดลอกเอาที่เว็บเอา ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการมาสอนการแลกของรางวัลของ YouGov ว่า แลกไปแล้วเงินเข้าทันทีได้รับเงินฟรีได้รับเงินจริงไม่ต้องลงทุนไม่เสียค่าธรรมเนียม ใครยังไม่มีลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ